สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวตัสนีมเจสว่างนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ค่ะ
ค่ะ ส่วนดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวสุเรดาดาโออยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ค่ะ
พวกเราสองคนเป็นสมาชิกกิจกรรมการเพาะเห็ดค่ะ
ค่ะ ต่อเนื่องฐานทำก้อนเชื้อเห็ดนะคะ ด้านหลังนี่คือโรงเพาะเห็ดของโรงเรียนเราค่ะ
เชิญท่านคณะกรรมการเยี่ยมชมกิจกรรมการเพาะเห็ดของเราเลยค่ะ ทางกลุ่มยุวเกษตรกรได้ก้อนเชื้อเห็ดมา บางส่วนก็จะไปจำหน่ายให้กับคนในชุมชน และบางส่วนก็จะนำมาเพาะ และเตรียมเปิดดอกในโรงเรือนนี้ โดยโรงเรือนนี้ประยุกต์ใช้แท้งน้ำขนาดใหญ่มาปรับสภาพอุณหภูมิความชื้นให้เหมาะสมต่อการเพาะเห็ด ก้อนเห็ดที่เปิดดอกแล้วมีทั้งหมด 500 ก้อน ให้ผลผลิต 2-3 กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งเราจะจำหน่ายเป็นเห็ดสด หากมีผลผลิตปริมาณมาก ก็จะนำมาแปรรูปเป็นแหนมเห็ดและข้าวเกรียบเห็ดค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายอัสฟัดดินตาเฮอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชฟาเตนอาริยากุเวกามานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ค่ะ
นี่คือฐานที่ 6 กิจกรรมไก่ไข่อารมณ์ดีมีสมาชิกทั้งหมด 3 คนครับ
ไก่ไข่ของเรานะคะ ไก่ไข่ของเราก็มีทั้งหมด 120 ตัวค่ะ แล้วก็ออกไข่วันละประมาณ 90 ฟองค่ะ เชิญคณะกรรมการเข้าชมด้านในได้เลยค่ะ
เราให้อาหารไก่ครั้งละ 2 ครั้งก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ โดยปริมาณครั้งละ 3 กิโลกรัมครับ นอกจากการให้อาหารไก่แล้วเรายังมีการเปิดเพลงให้ไก่ฟังเพื่อให้ไก่อารมณ์ดี ซึ่งการเปิดเพลงจะส่งผลให้ผลผลิตที่ได้เพิ่มมากขึ้นครับ
สำหรับการเก็บผลผลิตของเรานะคะ เราจะเก็บในช่วงเย็นของทุกวันค่ะ ซึ่งการเก็บของเราต้องอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อป้องกันการจิกไข่ค่ะ เพราะการจิกไข่นะคะ จะทำให้ผลผลิตของเราเสียหายได้ค่ะ ในแต่ละวันนะคะ เราจะเก็บไข่ได้ประมาณวันละ 90 ฟองค่ะ หลังจากที่เก็บไข่เราจะนำไปทำความสะอาดเพื่อเตรียมไปขายในสหกรณ์ค่ะ เราจะนำจำหน่ายในสหกรณ์ในราคาแผงละ 100 บาทค่ะ ถ้าขายปลีกจะขายในราคา 5 ฟอง 20 บาทค่ะ แต่ในปัจจุบันปีการศึกษา 2564 นะคะ ราคาจะขายอยู่ที่แผงละ 115 บาทค่ะ เนื่องจากต้นทุนมันเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ในส่วนของมูลไก่เราจะนำไปเป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมัก เพื่อผลิตไว้ใช้ในแปลงผักต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายฮาริสดอลลอชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1
ผมนายฟิรดาตาเยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 พวกเราทั้งสองคนเป็นแกนนำยุวเกษตรกรของโรงเรียนบูกิตประชาอุปถัมภ์
พวกเราทั้งสองคนได้รับผิดชอบฐานที่ 7 ฐานสหกรณ์ ลำดับถัดไปขอเชิญชมการดำเนินงานของสหกรณ์
ค่ะเรียนเชิญเลยครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นผลผลิตทางการเกษตรของโรงเรียนเกษตรได้แก่เห็ดนางฟ้า ผักบุ้ง กระเจี๊ยบแดงรวมถึงผักอื่นๆ และไข่ไก่
เมื่อทางกลุ่มมาจำหน่ายผลผลิตให้สหกรณ์ทางเราจะมีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายไว้เสมอ